เปิดไฟเตาขนมครกไฟบึ้มไฟลวกมือเป็นเพราะเราเปิดไฟเตาขนมครกไม่ถูกวิธีมาครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้ หลายคนนะครับที่เปิดเตาแก๊สขนมครกนะครับชอบเปิดแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่หมุนๆอย่างนี้ครับใช่ไหมครับแล้วก็ จุดเลย บอกเลยครับถ้าเปิดแบบนี้ครับแล้วจุดเลยนะครับจะอันตรายมากๆนะครับเปิดแบบนี้ไม่ได้นะครับอันตรายมากๆนี่นะครับอย่าเปิดแบบนี้ปุ๊บแล้วจุดเลยนะครับอันตรายมากๆครับมาเดี๋ยวจะมาบอกวิธีจุดให้ปลอดภัยครับจุดยังไงให้ปลอดภัยนะครับ วิธีจุดนะครับให้ปลอดภัยก็คือนี่ครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับให้เรานิ้วชี้นะครับแปะไว้ข้างล่างอย่างนี้นะและเอานิ้วโป้งครับแปะข้างบนและบิดขึ้นมาแค่ ครึ่งเดียวนี้พอครับให้นิ้วชี้ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ครับแล้วก็จุดครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะติดเห็นไหมครับเมื่อมันติดปุ๊บเราก็เบาครับ นี่ครับเบาก็คือหมุนเข้าไปข้างในครับหมุนเข้าไปครับ หมาเบาครับเบาให้เหลือแค่นี้พอเห็นไหมครับนี่เท่านี้พอ อ่าเห็นไหมครับนี่ครับนี่คือวิธีจุดนะครับเห็นไหมครับจุดให้ปลอดภัยนะครับจุดยังไงนะครับมาเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะทำดูอีกรอบนึงนะครับนี่นิ้วชี้อยู่ข้างล่างนะครับนิ้วโป้งข้างบนบิดขึ้นมารอบนึงแล้ว อย่างนี้ครับแล้วก็จุดทันทีปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับนี่ติดทันทีนะครับแล้วก็เบาครับอ่า อ่า อย่างนี้ครับดูแล้วก็เอาเทคนิคนี้ไปทำตามได้นะครับ รู้แล้วนะเปิดเตาแก๊สขนมครกยังไงให้ปลอดภัยครับรู้แล้วก็อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะครับและอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ